ก็ขอกล่าวสวัสดีกันอีกครั้งด้วยนะ โอเคนะเนื่องจากเมื่อกี้ ถ่ายแล้วมันหลุดนะคราวนี้ไม่รู้จะหลุดอีกหรือเปล่านะ โอเค เพราะผมก็ไม่รู้นะเพราะผมเพิ่งเคยอัดครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่า ต้องรอดูนะ โอ้ตัวดามิก โอเค อยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะโอเค
データを選ぼう。
เนื่องจากผมจัดทีมโหดอยู่แล้วนะฮะ mix max ได้ทั้งทีมนะฮะ แต่การ mix max นี้ ผมทำไม่เป็นนะฮะโอเค การทำเป็นก็ โอ้ ช่างแม่งเถอะฮะ โอเค โอเค เอสทั้งทีมนะฮะ นี่เอสทั้งทีมทำไมล่ะ อ่อนนะฮะ โอเค ต้องแข่งกับผู้หญิงก่อนนะฮะ
始めよ
ซอฟต์มือนะฮะ โอเค
チームの設定をしよう。
เตรียมตัว เอาอันนี้เป็นกองกลาง เอาอันนี้ก็ เอามาแทนตัวนี้ ตัวนี้มาแทนตัวนี้ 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 จากนั้นก็มีสแม็กได้ทั้งทีม โอเค จะทำงานมิกซ์แม็กทั้งทีม ต้องสู้กับผู้หญิงนะฮะ ลูกผู้ชายสู้กับผู้หญิง โหดปะล่ะ
さあ、緊張のキックオフです。今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。実況は角間啓太でお送りします。
เฮ้ยนี่มันคือการ
力を借ります。
นี่มันคือการอะไรมิกซ์แม็กอะ คอมเมนต์ ผมมิกซ์แม็กมั้งนะ โอเค
行きますよ、アーサー
ไป โอ้
ミキシトラン
มิกซ์แม็ก
アーサ
กำ อะไรครับ อะไรครับ เอาอะไรครับ โอ้โห
これは止められない。
มิกซี่แม็กเป็นร่างแรกนะฮะ
行くよ、シュー
ตุ่ม โอเค พอ
両者とも一歩も譲らない。
สองอ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
水星シュート。
強烈な必殺
ไม่เป็นไรครับ ร่างสามไปก็ได้ฮะ
ベッドインパンチ。
อยู่นะโอเค
行くよ、ジャンヌ。
เด็กแว่นมาแล้
ミキシトランス。ジャンヌ。
ว โอเคพี่แว่นฮะ โอเค
両者とも一歩も譲らない。
甘いわね。
ประสานพลังให้เป็นหนึ่ง โอ้โห ไปก่อนแล้ว
最強イレブン
ลูกเตะซ้ายลุง ตุ่ม ลูกเตะซ้ายลุงมาแล้วตัวเสริมไม่ทัน อยู่แน่ๆ พันค่ะ แค่นี้สั้นพันต่อ โอ้นะฮะโอเค1-0ไปแล้วนะ โอเคนะ
ガールズチームのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โอเค
そうはさせへんで。
มิกซี่แม็ก
沖田さん、頼みます。
วิ่งไป ทีนี้ก็ เป็นตัวหาอะไรไม่รู้ผมสีม่วง
両者とも調子が良さそうです。
เอาที่นี่เยอะ
行くぜ、父ちゃん。
โทษจ้าโต เดือเสา
今日は実にいい試合ですね。
เอาให้กูแม็กเอาให้กูมิกบ้าง
ユーミさん行きます。ミキシトランス。
มิกซี่โทรศัพท์
白熱しています。
เอาให้กูมิกบ้างสิ อ้าวส่งให้กูมิกขอบใจ รู้สึกทีมนี้จะมีไดโนเสาร์2คนนะ
坂本龍馬
ต้องมีให้ครบทุกคน
両者とも調子が良さそうです。
行くわよ。
ที่เราต้องมิกซี่แม็ก
俺に
ไม่ช้ามิกซี่แม็กก่อน
ミキシトランス。信長。
ตูม เอาไปที่มิกซี่แม็ก เป็นร่างสองตุ๊บ
リク、さあ行こう。
โอเค
ミキシトランスビッツ。
แต่ไม่มีกว่า ส่งไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวก็รู้เองโอ้ยนี่ เอาร่างหนึ่งนี่แหละ
そうそうミキシトランス。そうそう
โซโซ
調子が良さそうです。
อ๋อตัวนี้มิกแล้ว
おっと
เอ้ยกาม
守りきれる。行くよ。行くぞ。行くぞ。
ไม่เป็นไรเป็นสเก็ตมิกซี่แม็กละ
シュート。
強烈な必殺シュート。
ローズブラス。
行くぞよ。
行くぞ。行くぞ。
อ้าวพลังโหด
うお
ไป เกมเพื่อน ท่าล่างสามก็คงจะเป็นท่าแรกนะ อ้าว อ้าว เยสเค โอ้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 ไม่เข้าละ รับธรรมดาก็ไหว ทันเถอะ ตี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  เออ
キーパーナイスセーブだ。
โอเค ต้องลองพลังของ มีคืนฟันพันทอง เดี๋ยวมันท่าเนี่ยเบื่อเลยฮะ อ๋ออะไรชิบหายเลย สนตูด ทันเถอะ ตุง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 ว่าอยู่
キーパーナイスセーブだ。
ตุกไป
ここは鮮やかに突破した。
รู้ละใครยังไม่มิก รู้ละใครยังไม่ได้ใช้ท่า ยังไม่เคยเห็นท่าของไอ้นี่นะ ท่าเป็นที่อะไรวะ อู้เกือสู่ท่าธรรมดาด้วย เออ
強烈な必殺シュート。
อัดหน้ามึงเลย ผมก็ขอจบคลิปไปก่อนนะ ตอนที่ครึ่ง ตอนที่ part 2นะคือว่าผมจะไปขายของนะฮะ นะเดี๋ยวนะสักครู่ มันไม่ร่างอวตารก็ติดอาวุธแล้ววะ ถ้าภาษานี้อะไรเนาะ มึงจะต่อกูนะเข้าไหมวะ ไม่เข้าก็ไม่เหลือแล้ว
無限
พันเถอะ ตุบตุบ ปีตุ่มเอือ เจ้าเด้
ガールズチームのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。さあ前半終了目前。
ローズ
แต่สองนี่เป็นต้องเป็นครึ่งหลังแล้วมั้งฮะ part 2อะต้องเป็นครึ่งหลังแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อกันครึ่งหลังนะ
今だぞ。
ถ่วงเวลานะ
みんな頑張って。ほらやった。
เอ้าทำอะไรเนี่ย
アクロバットキーパー。
ปุ๊บ
これは止められない。
เอ้ากำแล้วไหมล่ะ
行くぞ、今だ。
ขี้
ワンダートラップ。
ここは止めた。
รู้สึกท่านี้ก็โหด เนี่ยท่านี้โหด29ละ อีกนาทีเดียวโอ้ย จบแล้ว จบทีเฮ้ย จบสักทีดิเฮ้ย
ブラックアッシュ。
มีใครเสริมพลังให้ต่อไหมอ้าว เอาละครับ เข้าไปแล้วครับประสาน
無限
หันทะ
残念だったな。
ตุ้ม
ガールズチームのキックオフで試合再開です。
ตุ้มตุ้ม บางทีผมก็จะเอาคลิปมาต่อกันเอานะ ก็จะกลายเป็น part เดียวกันเลยโอเคจบแล้ว โอเคผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมไป สักพักนะสักพักใหญ่นะประมาณ 6:30 ไม่ก็ทุ่มนะโอเคจะอยู่หน้านี้ไว้นะครับโอเคนะ